สวัสดีค่ะ ก้อยณัฐพัฒน์ชัยประกรณ์วงศ์นะคะ ก็วันนี้นะคะพบกันอีกแล้วนะคะกับกินเป็นบำบัดโรคภาคจูงมือเข้าครัวนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะที่ก้อยจะมาสาธิตให้กับทุกๆท่านนะคะได้ทราบกันนะคะในผู้ป่วยโรคไตเนี่ยก็คือเมนูยำวุ้นเส้นนะคะไก่ฉีกนะคะหลายๆท่านอาจจะตกใจว่าเอ๊ะทำไมถึงเมื่อก่อนสอนเฉพาะไข่ขาวใช่ไหมคะแต่ว่าอันเนี้ยก็อยากจะให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มีตัวเลือกเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถทานได้ในทุกคนที่เป็นโรคไตนะคะเนื่องจากว่าตัวไตเนี่ยมีการเวลาเขาจะขับของเสียค่ะตัวหนึ่งที่เป็นของเสียที่ไตต้องขับออกด้วยก็คือตัวยูริกนะคะซึ่งทำให้เกิดเรื่องของโรคเกาต์นะคะถ้าสมมติยูริกในเลือดเกินนะคะก็จะเกิดอาการปวดนะคะเป็นเกาต์ได้นะคะซึ่งตรงนี้อาจจะต้องให้ทุกท่านเนี่ยลองดูผลเลือดนะคะหรือสอบถามจากคุณหมอก็ได้นะคะว่าที่เราเป็นไตอยู่เนี่ยเรามีปัญหาเรื่องเกาต์ด้วยหรือเปล่านะคะเพื่อที่เราจะได้ดูแล้วก็เลือกเมนูได้นะคะส่วนในวันนี้ที่ก้อยจะสอนนะคะเราสามารถประยุกต์เป็นเนื้อสัตว์อื่นๆได้เช่นกันนะคะก็ เมนูหลายๆเมนูนะคะที่สอนมาก่อนหน้านี้อาจจะมีเมนูทั้งเมนูจืดนะคะหรือเป็นต้มๆเป็นแกงนะคะก็วันนี้อยากจะมาสอนเป็นเมนูแบบว่ารสชาติแซ่บๆกันมากนะคะซึ่งเป็นเมนูยำนะคะแล้วก็สิ่งที่เราเลือกใช้นะคะอย่างตัวแรกเลยเนี่ยที่ก้อยเลือกใช้เป็นวุ้นเส้นนะคะเพราะว่าวุ้นเส้นเนี่ยจะเป็นตัวแป้งนะคะอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าเป็นแป้งเป็นเส้นที่ปลอดโปรตีนนะคะแป้งปลอดโปรตีนหมายความว่าเวลาเราทานนะคะปกติถ้าเรากินเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะไม่ว่าจะเส้นเล็กเส้นใหญ่หรือบะหมี่ต่างๆนะคะพวกนี้จะเป็นแป้งที่มีโปรตีนผสมอยู่ด้วยนะคะในผู้ป่วยโรคไตระยะ 4-5 นะคะอาจจะต้องมีการควบคุมโปรตีนอย่างเข้มงวดนะคะก็เวลาเราแนะนำคนไข้หรือว่าทุกๆท่านเอากลับไปทำเนี่ยก็คืออาจจะต้องแนะนำว่าโปรตีนกินได้ไม่เกิน 2-3 ช้อนกินข้าวใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้นับในตัวส่วนของแป้งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะตัวเนี้ยวุ้นเส้นจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่สามารถทานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องของโปรตีนนะคะ แล้วก็นอกจากวุ้นเส้นอาจจะเป็นพวกเส้นเซี่ยงไฮ้นะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งหรือเม็ดสาคูนะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถทานได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องโปรตีนค่ะอันนี้เราจะใช้วุ้นเส้นนะคะเรา ลวกสุกเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นวุ้นเส้นสดนะคะก็จะอร่อยกว่านะคะไม่แข็งนะคะก็ถัดไปนะคะจะเป็นไก่นะคะอันนี้ก็ ลวกสุกเรียบร้อยนะคะ ต้มสุกแล้ว แล้วก็มาฉีกฝอยนะคะ ซึ่งตัวไก่เนี่ยเราอาจจะแล้วแต่เลยนะคะ ถ้าสมมุติว่าไม่ได้เป็นเกาต์ก็สามารถเลือกไม่ได้เป็นเกาต์แล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องของไขมันในเลือดนะคะ สามารถเลือกไก่ส่วนไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าขอนิดนึงว่าไม่ติดมันนะคะ ไม่ติดตัวหนังมานะคะ เราอาจจะบางคนอาจจะชอบส่วนที่มันมีความชุ่มชื้นเยอะหน่อย ก็อาจจะเลือกเป็นส่วนสะโพกนะคะแต่ถ้าสมมุติว่าก้อยแนะนำก้อยก็อาจจะแนะนำเป็นไก่ส่วนอกนะคะ เพราะว่ามันจะเหมือนกับว่าไขมันปนน้อยนะคะ แล้วก็ได้เนื้อล้วนๆเลยนะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นส่วนของผักนะคะ ที่เราใส่ลงไปในยำก็คือกะหล่ำปลีฝอยนะคะ อันนี้จะเป็นก้อยก็ลวกมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ก็อาจจะฝอยเป็นเส้นเล็กนิดนึง หรือแบบว่าถ้าใครชอบกินเป็นใบๆก็แค่หั่นเป็นชิ้นๆพอคำก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ได้เลยนะคะ สามารถทานได้ไม่ต้องกังวลเรื่องของโพแทสเซียมนะคะ แล้วก็ ตัวแครอทค่ะ แครอทเนี่ยเราเอามาเพื่อเพิ่มสีสันนะคะ ให้มันสวยงามนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ให้เป็นทานสดอยู่แล้วนะคะ ก็เป็นต้มนะคะ เพื่อเอาตัวโพแทสเซียมออกบางส่วนนะคะ แล้วก็ปริมาณที่ใช้เนี่ยเราใช้นิดเดียวนะคะ อันนี้เดี๋ยวยังไงก็เวลาใส่ก็เบามือนิดนึงนะคะ โพแทสเซียมจะได้ไม่เกินนะคะ แล้วก็จะเป็นผักชีค่ะสำหรับตกแต่งนะคะ ประมาณ 2-3 ใบนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็ ตัวส่วนของน้ำยำนะคะ ก็จะมีพริกนะคะ พริกเนี่ยก็อาจจะเป็นพริกขี้หนูตำหยาบนะคะตำละเอียดอันนี้ขึ้นอยู่กับ ทุกท่านเลย หรือจะใส่ปริมาณมากน้อย อันนี้ก็แล้วแต่นะคะ ใครชอบทานรสจัดนิดนึงก็อาจจะใส่เยอะหน่อยนะคะ ถัดมานะคะ ส่วนของน้ำยำจะเป็นน้ำปลานะคะ อันนี้มีปริมาณแนะนำนะคะในคลิปนะคะ แล้วก็ด้านล่างของคลิปด้วย ก็สามารถดูปริมาณที่แนะนำได้นะคะ ก็จริงๆเนี่ยถ้าใครบางคนอาจจะ กังวลว่าถ้าเราใช้เป็นน้ำปลาแล้วเนี่ยโซเดียมจะเกินหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าสมมุติว่าคิดว่าติดการทานแบบซีอิ๊วขาวมากกว่าก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าเวลาทำยำอะค่ะ ก็อยากให้ได้กลิ่นน้ำปลาด้วยนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นกลิ่นแบบเฉพาะตัวของการยำแบบของไทยนะคะ ถัดมา มะนาวนะคะ อันนี้ใส่ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ถ้าใครชอบกินเปรี้ยวเผ็ดก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา ตัวสุดท้ายค่ะจะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ อันนี้ก็ใส่แต่พอดีนะคะ เอาแค่ให้รสกลมกล่อมนะคะ หรือถ้าใครมีปัญหาเบาหวานอาจจะใช้เป็นน้ำตาลเทียมก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ทุกอย่างที่ก้อยเตรียมมาตอนแรกเนี่ยมันสุกหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มจากการผสมน้ำยำก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะ ใส่พริกเลยค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ ปริมาณที่ไม่เกินสำหรับ1มื้อนะคะ ก็คือ1ช้อนชาครึ่งนะคะ ไม่เกินนี้นะคะ1ช้อนชาครึ่งนะคะ ใส่แล้วก็ ไม่ต้องกังวลค่ะว่าโซเดียมจะเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันนะคะ เพราะว่าคำนวณให้เรียบร้อยนะคะ น้ำมะนาวนะคะ ถ้าให้รสกลมกล่อมก็จะใส่เท่ากับน้ำปลานะคะ ก็คือ1ช้อนชาครึ่งเหมือนกันนะคะ ถัดไปเป็นน้ำตาลทรายนะคะ จะใส่แค่ปลายช้อนนิดเดียวนะคะ ประมาณ1ใน3ของช้อนชานะคะ เสร็จแล้วเราก็ คลุกให้น้ำตาลตัวน้ำตาลละลายนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครทำทานแบบหลายๆคนนะคะ ก็เอาปริมาณที่ก้อยคำนวณให้นะคะ คูณจำนวนแบบ serving นะคะ หรือจำนวนปริมาณการทานของแบบว่าในมื้อนั้นๆได้เลยนะคะ หลังจากน้ำตาลละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมที่เราเตรียมไว้นะคะ ก็คือตัววุ้นเส้นนะคะ ก็ประมาณ1ส่วนนะคะ ที่เราทานสำหรับ1คนนะคะ แล้วก็ตัวไก่นะคะ ก็ประมาณสักถ้าเทียบง่ายๆนะคะ ก็ประมาณ2ช้อนกินข้าวนะคะ แล้วก็ผักอันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ ผักที่เราใส่ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมตัวแครอทที่ต้มสุกแล้วนะคะ เราใส่แค่เพิ่มสีสันนะคะ เพราะฉะนั้นปริมาณอาจจะไม่ได้เยอะนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำยำเข้ากับตัวส่วนผสมนะคะ ถ้าสมมุติว่าปริมาณแบบวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ย เราเยอะหน่อยเราอาจจะใส่น้ำต้ม น้ำซุปอะค่ะ น้ำสต๊อกของเรานะคะ เพิ่มลงไปได้นะคะ เพื่อที่ให้แบบอย่างน้อยเนี่ยให้ตัววุ้นเส้นเราเนี่ยได้โดนตัวน้ำยำด้วยนะคะ รสอาจจะจางลงนิดนึงนะคะ แต่ว่ามันก็จะแบบได้รสชาติทั่วถึงนะคะ โอเคค่ะ ก็อันนี้นะคะ ก็หลังจากเราคลุกเคล้าให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดใส่จานกันนะคะ แล้วก็จะให้ดูนะคะว่าหน้าตาออกมาเป็นยังไงค่ะ สีสันนะคะน่ารับประทานเพราะว่าเราเพิ่มสีด้วยแครอทไปเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าสมมุติว่าใครเนี่ยไม่กล้าใส่ลงไปนะคะมันก็จะได้เป็นวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นสีจืดๆนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะเราไม่ได้ใส่เยอะนะคะ โอเคแล้วก็ตกแต่งนะคะด้วย ผักชีนิดนึงนะคะเพื่อความสวยงาม โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะยำวุ้นเส้นไก่ฉีกนะคะที่ผู้ป่วยโรคไตนะคะสามารถทานได้โดยที่ได้รสชาติแซ่บๆนะคะได้น้ำยำอร่อยๆนะคะก็สามารถผ่าน1มื้อไปได้อย่างแบบว่าคุณภาพเลยนะคะถ้าสมมุติว่าท่านไหนนะคะอยากจะลองเอาไปทำทานก็สามารถดูสูตรจากในคลิปได้เลยนะคะวิธีการทำก็ดูจากในคลิปได้นะคะหรืออยากจะเปลี่ยนตัวเนื้อสัตว์นะคะก็ปรับเปลี่ยนได้ตามใจชอบอาจจะใส่เป็นไข่ขาวฝอยนะคะหรืออาจจะใช้เป็นบางคนอาจจะใส่เป็นทูน่าในน้ำแร่นะคะก็ได้เหมือนกันนะคะอันนี้ใช้ทดแทนกันได้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะในเมนูหน้านะคะไปติดตามดูนะคะว่าจะเป็นเมนูอะไรค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่จะเป็นเรื่องของหนังสือแล้วนะคะมีเมื่อกี้เนี่ยในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยด้วยสารอาหารเนี่ยค่ะในหนังสือเนี้ยเป็นหนังสือที่ก้อยเขียนเองนะคะก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอาหารนะคะในส่วนตรงนี้มันจะมีโบนัสพิเศษนะคะซึ่งทุกท่านอาจจะนำไปใช้กับคนใกล้ตัวหรือตัวท่านเองได้ก็คือจะเป็นเมนูอาหารนะคะ7วัน7วันเลยนะสัปดาห์หนึ่งของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะความดัน หัวใจมะเร็งนะคะแล้วก็โรคอ้วนนะคะซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาตรงนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.